สวัสดีแม่น้ำขิงนะครับผมวันนี้ก็เดินมาตามแนวทางสูตรสามตัวของแม่น้ำขิง
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มีข่าวดีจะแจ้งให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทราบด้วยนะครับเนาะ
ค่ะก็
ก็มีเรื่องจุดเทียนคำแล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับผม
อืม
ก็วันนี้มาตามสูตรสามตัวนะครับรอบก่อนเราปล่อยไปสองตัวเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เห็นว่างวดก่อนนี่ถูกถูกกันเยอะเลยใช่ไหมแม่น้ำขิง
ถูกเยอะผ้าเป็นเลขธูปอาสมค่ะ ออกเลขธูปอาสมเต็มๆเลย
อ่าก็คือว่าเขาถูกเลขอาสมทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือเลขธูปอ่าวันนั้นก็จะเป็นแม่น้ำขิงเป็นคนจับแล้วก็ไปจุดตรงหน้าพราหมณ์เนาะพราหมณ์เจ็ดร้อยล้านในวันที่เจ็ดเนาะ
ครับ ครับ
ก็มันเลขเขาให้มาหนึ่งหกเก้านะคะ
ครับ
ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างเลย
ครับ
ถือว่าถ้าผู้โชคดีที่ติดตามหรือว่าดูท้ายคลิปอาจจะเห็นเนาะ
ครับ
พี่นิวทันหรือเปล่าเลขธูปน่าจะทันอยู่
ทันทันครับวันนั้นก็มาไลฟ์สดอยู่เป็นงานบวงสรวงที่พราหมณ์เจ็ดร้อยล้านมา
ทัน ใช่ค่ะแล้วก็เลขธูปแล้วก็ย้ำให้มาสองรอบเนาะโค้งสุดท้ายเราก็ย้ำให้อยู่เนาะ
ครับ ครับ
ว่าหนึ่งหกเก้าอะค่ะ
ครับ
ส่วนเลขตารางก็เดินดีค่ะแต่ว่ามีข้อผิดพลาดก็คือมันได้เปลี่ยนว่าอาจจะสับสนว่าอ้าวทำไมตัวนี้อีกเป็นแบบนึงแล้วอีกทำไมอีกแบบนึงตกมาโค้งสุดท้ายทำไมเป็นอีกแบบนึงอาจจะงงแต่ว่าตอนนี้คือเราก็อ่าก่อนจะมาทำเนี่ยก่อนจะมาจับคู่ตอนนี้ก็คือได้การทำการแบบว่าดู
ทบทวนมาแล้วอย่างดี
ใช่ค่ะทบทวนแล้วดูแล้วนะคะ
ก็คือรอบนี้ไม่มีผิดพลาดแล้ว
ไม่มีผิดพลาดค่ะก็คือจนถึงโค้งสุดท้ายก็ยังเน้นย้ำตัวเดิมใช่
อืม ครับผมแล้วเห็นว่ามีคุณแม่ท่านหนึ่งเนี่ยมาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภที่หน้าองค์ปู่ถูกสามตัวเลย
อืมอ๋อคนที่ว่าละนางรำเหรอคะอ๋อ
เออใช่ใช่
ชื่อพี่อ้อมเขาทำงานเกี่ยวกับจิตอาสาเป็น
อ๋อ โอ้
ทำงานเกี่ยวกับจิตอาสาเป็นมูลนิธิอะไรเงี้ยค่ะเอ่อพอวันนั้นเขาครั้งแรกที่เขาเอ่อแต่งทรงแต่งองค์ลงเครื่องเหมือนที่เขาพูดนั่นแหละอ่ะ
เออ
ป้ายเสื้อเขาเนี่ยมันบอกว่าหกเก้าหก
เออ
แล้วก็ไปล้วงไหก็ได้เก้าเก้าหก
โอ้
เอ้ยเก้าเก้าหกหรือหกเก้าเก้านี่แหละ
เออ
แกก็เลยไปซื้อไปซื้อทั้งเลขที่ว่าตัวเองจับไหแล้วก็เสื้อตัวเองแกคิดว่ามันน่าจะมารอบนี้ปรากฏว่าได้ตรงๆเลยแกได้ตรงๆเลยยี่สิบมั้ง
อ๋อ ก็เลยมาตรง ตรงตรงเลย โอ
ใช่
้
ยี่สิบหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละ
ดวงดีจริงๆเลยเนาะ
ใช่แกบอกว่ามาครั้งแรกนั่นแหละในรอบหลายปีเขาถูกสามตัวแล้วก็คนในงานก็ถูกกันเยอะสนั่นหวั่นไหวถ้าถ้าคนที่อยู่ในไลฟ์สดที่เห็นนะอาจจะถูกในไลฟ์สดของคุณเบนนะคะ
อืม อืม
ใช่ก็น่าจะถูกอยู่เพราะว่าวันนั้นคนดูก็ประมาณสี่ห้าร้อยคนเพราะว่ารวมทั้งของพราหมณ์แล้วก็รวมทั้งของลูกศิษย์ที่เขาไลฟ์สดด้วย
ครับก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่ถูกมีโชคมีลาภด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็เป็นการเปิดประเดิมไหครั้งแรกด้วย
เออ
ไหตรงนั้นอ่ะไหที่เขาล้วงใช่ค่ะตรง
ครับ ประมาณว่าพอพอ มีคนมาบวงสรวงองค์ปู่เสร็จงวดแรกปู่ท่านก็ให้สามตัวเลย
ให้เลยสามตัวใช่ค่ะ
เออ
ก็ถือว่าเป็นการเปิดฤกษ์ที่ดีในไหดีกว่า <laughs> ใช่ค่ะ
ครับ เออครับผมมางวดแรกก็ฟาดสามตัวไปเลย
ฟาดสามตัวไปเลยไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมา
เออดีจังเลยเนาะ
หกเก้าหกแล้วก็เลขสวยนะ
ครับครับผม
ตามมาสองโลสองงวดละ
ครับ เดี๋ยวงวดนี้ก็คือสูตรของแม่น้ำขิงก็คือจะมาสามตัวตามสามตัวแล้วก็เน้นเน้นให้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะก็จะเน้นแล้วก็สามตัวเหมือนเดิม
อืมให้ท่านผู้ชมเอาไปหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มวาดตารางกันเลยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วการคำนวณทำจะทบทวนอีกรอบหนึ่ง
ครับเดี๋ยวทบทวนดีๆก่อนนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะจะไม่ให้มันเกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุด แล้วก็ช่วงนี้นะคะใครที่ติดขัดเนาะเรื่องดวงก็สามารถมาจุดเทียนนะคะเป็นการจุดเทียนคำวันไหว้ครูส่งท้ายปีนะคะ ตอนแรกก็จะไม่ได้ทำอาจารย์แกบอกว่าเขาถาม เขาอยากจุดเพราะว่าคนเคยจุดแล้วเขาปังเนาะ
อื
เขาเออเขาก็อยากจุดต่อเขาก็เลยถามใช่
ม ครับ
เราก็เลยบอกว่า เลขออกวันนั้นก็จะเป็นวัน เสาร์เนาะ
ครับ เห็นว่าคนที่มางานบวงสรวงคนในหมู่บ้านถูกกันทั้งหมู่บ้านเลย
อู้ถูกกันทั้งหมู่บ้านสนั่นหวั่นไหวได้ทั้งสามตัวและสองตัว วันเสาร์โอเคถูก เนี่ยคนที่ว่าแกเป็นแม่คนที่มาทำงานก่อสร้าง
เออ
แกอยู่จนถึงวันงานจบ แกก็ได้ไป แถวบ้านก็ได้ไป สองตัวงวดที่แล้วหกหนึ่งเนาะ หกเก้าหกเนาะ เก้า ฟาดลงดี
อืม
ศูนย์ศูนย์ คือท้าย หัวคือแปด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  เศษคือสาม ประมาณนี้นะคะก็ยังเป็นตัวเดิม เดิมนะ
ครับ
ก็ก็ยังจะบอกเหมือนเดิมนะคะการจับคู่ตารางก็ตามตามตามที่เราชอบนะคะตามที่เราชอบก็ยังคงจับ อ๋อ
ก็คือถ้าไม่ชอบที่แม่น้ำขิงจับให้ก็ให้ไปจับเอาเองงี้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวอันนี้จะจับสามตัวให้ส่วนสองตัวเราให้ไปแล้วเดี๋ยวให้อ่าพี่นิวจับ ลงมาให้อีกรอบหนึ่งในกระดาษดีกว่านะเพราะว่ามันเต็มอ่ะ
ครับครับผม ครับครับโอเคครับตามนั้นเลยเนาะ
มันเต็มแล้วนะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวแต่หนูเก่งตัวเลขหนูถ่ายรูปไปอยู่เก็บไปแป๊บหนึ่ง อืม โอเค สอง ก็จะเป็นสามสามหางนะเอาสามหาง
ครับ
จะประมาณนี้เลย
อืม
กันไว้กันเดี๋ยวไปจับให้ลูกศิษย์ก็จะเอาประมาณนี้ อ่าแล้วงวดนี้นะคะเลข เลขที่จุดธูปวันนั้นเข้ามาทำการ ขอพรแล้วก็มาแก้แก้แก้บน เลขธูปนะอันนี้จะเขียนเลขธูปให้แต่มันไม่มีตารางแต่ว่าเราเขียนเพิ่มได้เนาะสามตัวนะ
เลขธูปไม่มีในตาราง
ใช่ค่ะมันเป็นสองแปดห้าไง
โอ้
จะเอาเอาไหมเดี๋ยวเอาเนาะ
ใครใคร เอาไปด้วยก็ได้ครับ
เลขธูปนะเขียนตรงนี้ก็ได้
สองแปดห้า
ใช่ค่ะแม่น้ำขิงเป็นคนจุดเอง
โอ้ จุดนานหรือยังครับ
ไม่ค่ะเพิ่งเขามาเพิ่งมาแก้บนประมาณวันที่ อืมสิบแปดไหมสิบแปดประมาณที่สิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดน่าจะสิบแปดหลังหวยออกประมาณสองวันสิบแปด้
อ๋อ โอ ครับครับผมเขามาแก้บนเป็นเพราะเขาถูกเยอะอย่างนี้หรือว่าไงครับ
ใช่ค่ะเขาถูกเยอะเขามาร่วมงานแล้วเขาถูกเยอะมันสองแปดห้า
โอ้เขาเขาถูกประมาณเท่าไหร่ครับพอจะทราบไหม
ก็มันก็ไม่ได้เยอะหลักหลักหมื่น
หลักถูกหลักหมื่น
ใช่ก็คือหลักหมื่นหักสินหักลบเหลือก็อยู่เหลือเหลือใช้อยู่ก็ประมาณหมื่นกว่าบาท
สามตัวใช่ไหม
สามตัวแล้วก็สองตัว
โอ้ทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลย
ใช่เพราะว่าเขาซื้อซื้ออย่างเงี้ยซื้อตัด
โอ้ขึ้นลงแล้วก็ตัดด้วย
ใช่ ก็เอาตามที่แกซื้อก็จะมีเลขที่ว่าล้วงไห
ครับ
ค่ะแล้วก็เลขธูปด้วยแกเลขธูปนั้นแกก็ตัดนะ
ครับ
ธูปเนี่ยได้ทั้งบนและได้ล่างเลยนะ
โอ้
หกเก้าหนึ่งหกอ่ะหนึ่งเก้าแล้วหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
เออ
ใช่แก
แสดงเขาถูกเขาถูกทั้ง หกเก้าหกแล้วก็หนึ่งหกหกหนึ่งก็ถูกเหมือนกัน
ใช่ใช่เขาเขาจะเรียกว่าเลขอะไรอะบอกไม่ถูกก็คือเขาตัดเล่นอ่ะ
อืม อืม
ใช่เขาเป็นคนแหละแถวแถวนี่แหละแถวแถวหนองกี่
อ
ใช่เขา
ื ม
เขาให้หนูเขามาแก้บนแล้วเขาให้ตัวเราอ่ะเป็นคนจับธูปให้แล้วก็ไปจุดที่หน้าองค์ปู่
โอ
อ่ามั้นก็ได้ได้เลยได้เลขมาสองแปดห้า ใช่
อืมครับผม
สองแปดห้า แต่ก็เลขก็สวยนะคะแต่ว่ามันมันไม่มันไม่มีในตารางแต่ว่าแปดแปดกับห้าไม่มีมีแต่แปดกับสองเนาะ
เออ อืมมีแปดสองแต่ไม่มีห้า
ใช่ค่ะอันนี้เลขธูปส่วนเลขเน้นย้ำเนาะก็จะชอบสองแปดหกแล้วก็เจ็ด แปดหก วงยังไงล่ะสีปากกาก็สีเดียวกัน ได้อยู่นะ ปึ๊บลมก็ดีดีช่วงนี้กำลังเข้าหน้าหนาวแล้ว
อืม
ช่วงนี้อากาศเย็นก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะคนอยู่ในไลฟ์ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
ครับแล้วแม่น้ำขิงได้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้หรือยังครับของงวดนี้
หยิบแล้วค่ะหยิบได้สองหกแปด
สองหกแปด
ค่ะ
อืม
หยิบได้สองหกแปดแต่ว่าเน้นย้ำนะคะว่ามันเป็นแนวทางไม่ชอบไม่ชอบสิ่งที่อ่าแม่น้ำขิงจับให้ก็ จับเองได้
ครับ
ค่ะสามารถจับเองได้
ชอบ อืม
ถ้าใครชอบเลขธูปก็ตามเลขธูปก็ได้เพราะรอบที่แล้วเลขธูปก็
ครับ
ใช่ค่ะก็ ก็เน้นย้ำทุกรอบว่าเป็นแนวทางนะคะแล้วก็ ที่น้องเนวได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกเนาะว่าจะมีข่าวดีมาบอกเนาะ
ครับ
ก็คือข่าวดีก็คือเราจะมีการจุดเทียนรอบสุดท้ายนะคะเป็นการจุดเทียนส่งท้ายเนาะ
ครับ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะสามารถลงทะเบียนชื่อได้เลยนะคะวันนั้นจะเป็นวันไหว้ครูนะคะวันวันไหว้ครูเนาะ แล้วก็จะมีโรงทานตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะคะสามารถมาทำโรงทานได้คนน่าจะมาค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นการพิธีไหว้ครูใหญ่นะคะ
อ๋อ
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะมีคนมาผิดแล้วนะว่าคิดว่า ยี่สิบเอ็ด ของเดือนนี้นะคะแต่ไม่ใช่นะคะ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ
อืม
อ่าใครที่อยากเข้ามาร่วมพิธีก็สามารถเข้าร่วมได้นะคะเพราะว่าพิธีจะเริ่มตั้งแต่พิธีจุดเทียนคำจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มนะคะจนถึงสามทุ่มนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือส่วนใหญ่คนที่เขาอยากมาจุดเทียนคำเพราะว่ามา ร่วมงานร่วมมาร่วมพิธีรอบก่อนแล้วเขาถูกกันเยอะเขาก็เลยอยากมา
ถูกใช่ค่ะ ใช่ค่ะคนที่มาร่วมรอบที่แล้วลงทะเบียนทุกเกือบทุกคนเลยนะคะ
เออ
อ่าข้อมูลเก่าเขาก็มีนะเขาก็ทักมาหาแอดมินนะคะว่า
ครับ
อ่าเราได้โชคได้อะไรไปก็เลยอยากจะมาร่วมอีกนะคะก็เลยตอนแรกอาจจะไม่ทำเพราะว่าเขาถูกเยอะก็เลยอ่ะก็เลยทำส่งท้ายปีไปเลย
อ๋อ ครับ
ของวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกา
ครับผม
ใช่
ใครอยากเดินทางมาร่วมก็สามารถเดินทางไปที่อาสมบรมคยาได้เลยปักหมุดมาได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่แล้วก็สามารถเริ่มลงทะเบียนได้เลยนะคะเพราะว่า เทียนเราก็เหมือนเดิมมีจำกัดถึงใกล้ๆวันแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันกันนะคะ
ครับ อืมครับยี่สิบเอ็ดสิงหาเอ้ยพฤศจิกายนเนาะ
ค่ะยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะคะถ้าอ่าพิธีจริงๆเริ่มตั้งแต่วันอ่าตั้งแต่สิบเก้านาฬิกา
อ่าครับ ครับ
เริ่มจุดเทียนนะคะจนถึงสามทุ่ม
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้แม่น้ำขิงย้ำให้หน่อยครับว่ามีตัวไหนมั่งสำหรับสูตรสามตัววันนี้
ก็จะมีเอ่อสองหกแปดนะคะตัวที่อยู่ในใจนะคะแล้วก็มีตัวแบบว่ากันท้ายไว้ให้ก็คือมีแปดหกศูนย์แล้วก็เจ็ดแปดหก
เจ็ดแปดหก
ค่ะเจ็ดแปดหกหกเจ็ด
เจ็ดแปดหกกับแปดหกศูนย์เป็นตัวกลางแต่เน้นๆที่หยัดจีดกับลอตเตอรี่มาแล้วก็คือสองแปดหก
สอง สองหกแปดใช่
อืมสองหกแปดเลขค่อนข้างสวยแล้วต้องกลับหัวกลับหางไว้ด้วยไหมครับ
หกกับเก้าน่ะเหรอ
ครับ
อืมก็เอาตามที่ อ่าคนที่เขามี ชอบแบบเซ็กซี่ในการกลับตัวก็ได้บางทีเราก็ตามสูตรเนาะแต่มันก็กลับได้นะคะเพราะหกกับเก้ามันตัวเดียวกันหนึ่งกับเจ็ดก็จะเป็นคู่กันอะไรประมาณนี้
ครับ สม ครับสมควรกลับไว้เนาะ
สมควรกลับไว้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเจ็บอีกเนาะ <laughs> อาจจะเป็นสองเก้าแปดก็ได้
เออครับผม ครับ
ใช่ค่ะก็หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ยังไงก็ให้ท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเอาเองเนาะ
ใช่ค่ะก็เน้นย้ำว่าเป็นแนวทางดีกว่า
ครับเออ
ค่ะ
ก็มีสามตัวมาแล้ววันนี้แต่ว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยไม่แน่แอดมินอาจจะได้มาย้ำแนวทางอีกแล้วก็อาจจะได้มาขอลัคกี้นำโชคครูเบนอีก
ใช่ได้ ใช่แล้วลักกี้ก็มันเด่นมันมีเด่นหกกับเก้า
ครับ
รอบนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์เข้าอีกรอบหนึ่งหกเก้าใช่
อ๋อแล้วมีเลขคล้ายๆกันกับของลัคกี้ครูเบนไหมครับ
ก็มีหกค่ะมีหก มีหกตัวเดียวเลย
อ๋อ
ใช่ใช่ลักกี้มีหกตัวเดียว
ครับครับผมก็เอาตามสูตรก็คือสูตรใครสูตรมันเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะสุขาสมาแต่ว่าลักกี้ก็ค่อนข้างเดินดีเลยแหละเพราะว่า
ครับครับ สูตรของแม่น้ำขิงนี่ก็ไม่แพ้กันก็โอเคเหมือนกัน
ได้ค่ะก็ค่อนข้างก็ได้อยู่ <laughs> ตอนนี้ก็ได้อยู่
ครับครับผม เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวแอดมินจะมาตามอีกเป็นโค้งสุดท้ายนะครับผม
ได้ค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่น้ำขิงมากๆนะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางสามตัวนะคะเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะยังไงก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเผื่อมีแนวทางเพิ่มเติมนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ